ผู้ป่วยเบาหวานควรกินอาหารอย่างไร การควบคุมอาหารสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติ หรือใกล้เคียงปกติมากที่สุด เพื่อให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ยืนยาว ไม่มีโรคแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน ลด หลีกเลี่ยง งด งดขนมหวานที่มีน้ำตาลสูงและไขมันสูง งดอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง เช่น เครื่องในสัตว์ ไข่แดง เนื้อสัตว์ติดมัน หนังสัตว์ แคบหมู งดการรับประทานข้าวกับผลไม้ เช่น ข้าวเหนียวกับมะขามหวาน ลดอาหารหมักดองที่มีส่วนผสมของเกลือสูง เช่น ผักดอง ปลาส้ม ปลาร้า หลีกเลี่ยงอาหารทอดและผัดที่ใช้น้ำมันมากๆ อาหารที่ควรรับประทาน รับประทานข้าว แป้ง ในปริมาณที่พอเหมาะ รับประทานผักให้หลากหลาย โดยเฉพาะผักใบเขียว รับประทานผลไม้สด รสไม่หวานจัด เพื่อให้ได้รับวิตามิน เกลือแร่ และใยอาหารที่เพียงพอ เลือกรับประทานเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน รับประทานปลา และเต้าหู้ให้บ่อยขึ้น เลือกรับประทานนม และผลิตภัณฑ์ชนิดพร่องมันเนย น้ำตาลน้อย ประกอบอาหารด้วยวิธี ต้ม นึ่ง ปิ้ง ย่าง อบ ตุ๋น ยำ ใช้น้ำมันพืชแทนไขมันจากสัตว์ในการประกอบอาหาร เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง อาหารหวาน มัน ผลไม้รสหวานจัด กินมากนัก เบาหวานจะถามหา ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานโภชนศาสตร์ โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร โทร ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ